สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะลุงป้าปู่ย่าตายายนะ
ญาติโกโหติกา
<laughs>
ท่านทวดท่านเหลน
คนยังว่าตายอย่าเอิ้น <laughs> อย่าเอิ้นอย่าเอิ้นดูทั่วเนาะ เอาเขาเรื่องมื้อนี้ลูกค้ามาจากจันทบุรี
ครับ
ได้ยินข่าวว่าจะมาซื้อสดสี่ประตู
ครับ
ไปทางไหนเว้านำเราทางที่ปะ
ทางไหนล่ะ
ยัง
บ่แม่นทางพุ่นบ่นั่งแขกแรกแขกแรกอยู่โต๊ะพุ่นมั้ง
ทางไหน
พุ่นนั่งอยู่โต๊ะพุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเว้าน้ำเด้อ
ทาง ยายดาวอยู่ทางไหน พุ่นไหนเสียงเซลล์เท่าอยู่ทางไหน
ไหน เสียงเซลล์เฒ่าอยู่ไสน้อ
<laughs> เดี๋ยว
เซลล์เฒ่าๆอยู่ทางไหนน้อ
แล้ว เครียดอีก
เซลล์เฒ่าๆอ้วนๆดำๆนะ
สวัสดีครับมักบ่
สวัสดีครับ
เขาแก่มักบ่
หน้าตาอย่างนี้ พ่อ ต้องให้พ่อเลือกเลยครับ
อ๋อ
อะไรก็ได้เหรอเข้ามาเลยคุณอา
เลิก
สวัสดีครับ
บอกอะไรก็ได้
นี่เสียยะ
แน่
ดูทุกวันใน TikTok
ถือคิงยังถือคิงกันไหน
ถึกใจถึกตาต้องใจกันไหน
เปรียบเทียบอยู่สองคันนี้
เท้าแลมโบข้างล่างนะว่างกันมั้ย
จ๊ะ
เท้าแลมโบอีกคันนึงข้างล่างน่ะก็ใส่ล้อกระทะอยู่
รู้เนี่ยแบบเปลี่ยนไฟตาให้หน่อยนะ
จะเอาตัวโลแต่อยากได้ไฟตาตัวท็อป
<laughs>
มันสลับกันคันนี้ก็จะขายไม่ได้แต่คันนี้ก็จะกลายเป็นตัวโล่ซะแล้วจากตัวท็อป
ทำไม20,000ลูก
ตัวนี้น่าสนใจ
20,186 กิโล
ผู้ใดซื้อผู้นี้หรือผู้นี้
ก็ใช้ด้วยกัน
อันนี้ลูกซ้ายป่ะ โอ้ยท้องเส้นใหญ่ทั้งพ่อทั้งลูกเท่เนี่ย
เปลี่ยนกันก็ได้นะ
ท้องเส้นใหญ่ทั้งพ่อทั้งลูกแน่
เหมือน TikTok เลยนะ
เหมือนปะ
ซื้อสดถ้าไม่เอาส่วนลดเดี๋ยวจะแถมมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ย
เอาส่วนลดไหม
ส่วนลดดิ
อยู่ในรถแบต
เอาส่วนลดไม่ได้แถมมอเตอร์ไซค์นะ
อ๋อได้
เฮ้ยในที่เลขอยู่แล้ว
ส่วนลดเนี่ยลดได้เท่าไหร่เต็มที่เลยอ่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวดูส่วนลดให้ นะแต่ลูกซ้ายเขาเล่นกันนี่ดิ เอากุญแจไหมเราเบิ่งแน่เราลองเครื่องฟังหรือสองเครื่องสองคันนั่นน่ะ
ฟังทั้งสองขั้นนั่นแหละ
เราอยากจะฟังเสียง
นี่คันนี้มันกี่โลอ่ะไม่กี่โล
เบิ่ง
20,000
20,000พ่อ
20,000
อันนั้น12,000
อันนี้รถเต็มที่แล้วเท่าไหร่
รถเต็มที่เลยเท่าไหร่เอารถหรือเอา
เอามอไซค์ด้วย
จะบอกว่าจะไปเอาทำไม
ไม่เอาหรอก
มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยว 3079นี่หนูคิดให้
ตัวรถได้เท่าไหร่
เดี๋ยวหนู
เสียงหวานเนี่ยคันนี้เสียงหวานเนี่ย
อยู่ในสวนเหรอทำสวนอะไรทุเรียนบ่
ปลูกสวนทุเรียนบ่
แล้วได้เอามาฝากแม่
ปัดมาแล้ว
มาหาก็ไม่เอามาฝากเนาะ
มันล่อกินแต่ของฟรีอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เอามาฝากหน่อยเอามาส่งหน่อย เดี๋ยววันมารับรถเอารถมาส่งหรือให้
เอากลับไปเลย
เอากลับเลย
เอากลับเลยดิวันนี้ของแท้
ทำเค้ก ทำเค้กก่อนป่ะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเลี้ยงทุเรียนด้วยนะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง10 นาที
เปลี่ยนยางใหม่หมดเลย
ถ้าถูกใจจะถ่ายน้ำมันเครื่อง10 นาที
เดี๋ยวหนูไปขอราคาแป๊บหนึ่งคุณอารอหนูแป๊บหนึ่ง
ถ้าถูกใจถ่ายน้ำมันเครื่อง10 นาที
แล้วยางไง
ยางก็จะเอายางใหม่หรือเอายางเก่า
เอายางใหม่สิเฮ้ย
เอาใหม่มากใหม่น้อย ฮะเอาใหม่มากใหม่น้อย
ดูตัวรถกันอ่ะจับตัวนู้นนะ เอาแล้วแต่พ่อพี่
เห็นค่ะคุณอาดู
ป้าดเบิ่งขอมือเพื่อนเอ้ย
มันมีตัวท็อปเหรอ
ก็บอกแล้วรวยทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เบิ่งข้อแล้วเบิ่งดู
เจ้าของสวนทุเรียนมาดูเองวันนี้เอา ร่องแก้มเดิมสวย เครื่องเดิมเครื่องไม่ได้แต่งห้องเครื่องไม่โล่ง
มีรถชนมาป่ะเนี่ย
ไม่ชนมีแค่ท่อใบหนึ่ง
จมน้ำอย่างเดียวคันนี้
เปลี่ยนให้ดู เขามีไฟแนนซ์เมื่อวานเขาประวัติสงสารเขาถ้าหนูจะทำเขาเขาก็เหยียบคอหนูอีก นะเขา
อันนี้ไม่ได้แล้ว
บอกไม่ใช่เดี๋ยวหนูจะไปถามเขาก่อนเมื่อวานเขามีลูกค้าเขาเป็นหน้าบ้านแล้วทีนี้คือประวัติเขาก็ดีแหละในจุดหนึ่งแล้วทีนี้เขาขอรถไว้เดี๋ยวหนูจะลองถามเขาก่อนเพราะว่าหนูก็เอาตรงว่าเวลาหนูขายรถเดี๋ยวนี้อายุเยอะแล้วคุณอากลัวเขาเหยียบเอา เดี๋ยวดูอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวหนูลองไปถามก่อน
เอาคันไหน
คุณอาดูเผื่อให้หนูสัก 2,000
สั่งเข่าสั่งปลายแล้ว
ให้
เอาได้
กินกันเด้อสั่งเขา
เรากินใจเย็นๆก่อน
เรากินเขาเราจะกินเอียงสั่งเขาเรากินก่อน <laughs> ลูกค้า ช่วงนี้ลูกค้าซื้อกันสดหลายหลายด้วยช่วงนี้นะจบสดหน้าร้าน
ครับ ขายทุเรียนได้
เมื่อจบสดหน้าร้านเมื่อละ3 คัน 4 คันนะพี่น้องสร้างจันทบุรีนครนายก ไอ้ปลาจุงปลาจีน นะทั้งเหนือทั้งใต้ก็มา
มา
นะ
ฮอน
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาถามเลยว่าผ่อนจากบาทดาวจากบาท
รถได้เท่าไหร่คันนู้นน่ะ
คันนั้นนะ
อันเนี้ย
ได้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 
อย่าทำให้
ได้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 
เดี๋ยวเปลี่ยนไฟอ่ะ
คุณอีกคันหนึ่งคุณอีกคันหนึ่ง
ไหน
นั่นน่ะจอดอยู่กำลังจะรีวิว <laughs> ไปส่องมึงดูเพื่อถือใจ
ไปซองเบิงไปซองเบิง ไม่หาพันโลน่ะนะ
<laughs>
อันนี้อะไร
จักยังไม่ได้กันหักกันมากก็จะรีวิวกันไปส่องมึงดู
ไปซองเบิงก่อน
นี่ X Series คันหนึ่งนี่มีเจ้าของยังเนี่ย <laughs> เบิ่งหลายคันละถือแกหลายคันละ
เริ่มเลือกว่าถูกแล้วที่นี่
โอเคครับร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนรถยนต์มือสองเข้ามาหาไอเสมที่ตรงข้ามบิ๊กซีสแก้วไอเสมเสียยะเสียบิ๊กอยู่ที่นี่นะครับ นะจะขายก็มาจะเทิร์นก็มานะจะซื้อก็มานะเดี๋ยวมีข้าวน้ำซาปลาเลี้ยงเช้าเที่ยงแลงนะครับผมเมื่อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ